สองมาตรฐานสองมาตรการบรรทัดฐานไม่มี แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสี ไม่เคยมีความยุติธรรม ยึดบ้านยึดเมืองไม่ผิดอ้างอภิสิทธิ์สร้างวีรกรรม คนอื่นพวกอื่นพาทำขึ้นบัญชีดำไม้หัวตัวแดง สองมาตรฐานรูปหล่อปากหวานหน้าด้านหน้าทน แย่งพรรคแย่งพวกแย่งคนนิสัยโจรตะบีตะแบง สร้างภาพสร้างนี้ขึ้นใหม่ย่ำยีประเทศไทยหลอกลวงทะเลง ชอบคนประจบประแจงพวกคนเสื้อแดงจึงเต็มแผ่นดิน ไร มาตรฐานจะนั่งบริหารบ้านเมืองได้ไง หน้าด้านใสหัวออกไป คนทางเมืองไทยคิดถึงทักษิณ ผู้คนกำลังลำบากเป็นหนี้ทุกยากไม่มีจะกิน กลับมาเถิดท่านทักษิณ คนทั้งแผ่นดินกำลังต้องการ สองมาตรฐานสองมาตรการบรรทัดฐานไม่มี แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสี ไม่เคยมีความยุติธรรม ยึดบ้านยึดเมืองไม่ผิดอ้างอภิสิทธิ์สร้างวีรกรรม คนอื่นพวกอื่นพาทำขึ้นบัญชีดำไม้หัวตัวแดง สองมาตรฐานรูปหล่อปากหวานหน้าด้านหน้าทน แย่งพรรคแย่งพวกแย่งคน นิสัยโจรตะบีตะแบง สร้างภาพสร้างนี้ขึ้นใหม่ย่ำยีประเทศไทยหลอกลวงทะเลง ชอบคนประจบประแจงพวกคนเสื้อแดงจึงเต็มแผ่นดิน ไร มาตรฐานจะนั่งบริหารบ้านเมืองได้ไง หน้าด้านใสหัวออกไป คนทั้งเมืองไทยคิดถึงทักษิณ ผู้คนกำลังลำบากเป็นหนี้ทุกยากไม่มีจะกิน กลับมาเถิดท่านทักษิณคนทั้งแผ่นดิน กำลังต้องการ พวกไม่มีมาตรฐาน พวกที่ไร้มาตรฐานไม่มีผลงานใส่หัวออกไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการ111องศานะคะพบกันเช่นเคยทุกวันจันทร์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงกับดิฉันจริยาเกษสุวรรณค่ะ
ครับ
ครับ
ผมภัคเดชวันวงศ์ครับ
ครับผมสิริโชติผลส่งครับ
ค่ะน้องใหม่ทางของรายการเรานะคะ
ครับ
ช่วงนี้รายการ บ้านเมือง
ครับ
การเมืองก็ยังไม่เย็นลง
ครับผมยังไม่นิ่งครับตอนนี้
ครับ
เพราะว่ามีคนบางกลุ่มไม่ต้องการให้มันสงบ
ใช่ครับ
ครับ
ก็พยายามจะแสดงอารยะขัดขืน
ใช่ครับ
ครับ
ให้เราเห็น คือพยายามใช้โมเดลเก่าๆมา
ใช่ครับ
เอามาใช้ แล้วแต่โอกาส
ใช่ครับ
ครับ
แต่ดูแล้วก็ไม่ต่างจากโมเดล 14 ตุลานะ
ครับ
อารยะขัดขืนก็เร็วๆนี้เราก็ได้ยินอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ คืออย่างนี้คือเป็นก็คือม็อบเป่านกหวีดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอารยะขัดขืนเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย คือเขาพยายามใช้โมเดลตัวนี้ออกมาแต่มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะอารยะขัดขืนของเขาของสุเทพเทือกนะครับเขามีอยู่4ข้อใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ครับมาสี่มาตรการใช่ไหมมาตรการที่1ก็คือนัดหยุดงาน
ค่ะ อืม
ครับ
3 วันใช่ไหมครับคือพยายามให้บริษัทห้างร้านหรือโรงเรียนหรืออะไรก็ได้หน่วยราชการหยุดงานแต่เผอิญเนี่ยไอ้ด้านหยุดงานเนี่ยมันไปกระทบกับผลกระทบของประชาชนถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างกรณีอย่างคุณจริยาได้หยุดไหม
เอาไม่หยุด
แต่ถ้าเกิดหยุดไปเนี่ยสมมุตินะคุณโชคหยุดไหม
ค่ะ
ไม่หยุด
เพราะบริษัทห้างร้านเนี่ยเขาไล่คุณออกเนี่ยคุณสุเทพรับผิดชอบคุณไหวไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีประวัติไม่ดีใช่ไหมเพราะว่าการที่หยุดงานหนึ่งต้องเจ็บป่วยหรือมีเหตุจำเป็นใช่ไหมครับหรือตามโรงเรียนที่มีข่าวไหม
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ว่าทางใต้เห็นกี่โรงเรียนคุณเห็นไหมครับที่ว่าฟ้องกัน
ก็ มีคุณพ่อคุณแม่ไปฟ้องต้อง9โรงเรียน
ครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
สร้างความเดือดร้อนใช่ไหมครับแล้วนี้พอมันมีมาตรการที่2 ชะลอการเสียภาษีใช่ไหมคุณจริยาลองไหม
ครับ
ทีแรกเขาประกาศว่าให้ยุติการเสียภาษี
ครับ
พอไปมาแถ บอกว่าผมไม่ได้ให้มวลชนหรือประชาชนเนี่ย
ครับ
ครับ
หยุดเสียภาษีขอให้จ่ายช้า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 
ครับ
ครับ
มันคืออย่างนี้
แถ
คือการเสียภาษีเนี่ยหน้าที่ของประชาชนของเราเนี่ยบริษัทห้างร้านประชาชนนะครับจะต้องมีหน้าที่
ค่ะ
ต้องเสียอยู่แล้วใช่
คือเสียภาษี
ค่ะ
ถ้าคุณไม่เสียภาษีนะครับเดี๋ยวพอปลายปีเขาจะมีจดหมายมาตามคุณจริยา
ครับผม
ค่ะ
แล้วคุณอ้างว่าคุณจริยาอ้างว่าพี่เทพบอกว่าไอ้เทพเทือกเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเสียภาษี
ไปม็อบ
ครับ
ใช่ไหมแล้วสรรพากรเขาฟังพวกคุณไหมครับ
ครับใช่ใช่
เขาไม่ฟังหรอกเขาถือว่าก็คุณอ้างอันนั้นเป็นเรื่อง แต่คุณกฎหมายนะครับมีหน้าที่ประชาชนคือมีหน้าที่ต้องเสียภาษีใช่ไหมคุณจริยา
ครับ
คือว่าไม่ต้องใช้หัวบนคิดนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช้หัวล่างคิด
แม่งคิดพอเดือดร้อนหาย
ที่สำคัญล่าสุดมาก็ของเราเนี่ยดีอย่างหนึ่งว่าเรามีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์นะครับก็
ครับ
ค่ะ
บอกแล้วว่าใครที่หยุดเสียภาษีนะครับเราโดนปรับ2 เท่า
โอ้โห
อ่า
ยินดีนะครับตอนนี้คือเงินเข้ารัฐบาลเยอะนะครับถึงบอกนะครับครับ
ครับ แล้วเป็นไงล่ะครับถ้าพวกเราไปเชื่อเขาเนี่ยแล้วเกิดโดนปรับคือครับไปอวดควรคุณจริยาคุณ
อ๋อ
ไม่มีใครให้อยู่แล้ว
เทพเชื่อบอกให้หยุด
เดี๋ยวคุณภัคเดชค่ะคุณใช้คำว่าพวกเราไม่ได้เพราะพวก
อ๋อไม่ใช่
เราไม่ใช่พวกเขา
เราเนี่ย
อ๋อ
เราไม่ใช่พวก
พวกเราไม่ไปอยู่แล้วมีแต่พวกไอ้ที่แล้วไอ้พวกที่มันว่าเราเป็นควายมันยิ่งกับเราอีกก็ได้พวกเนี้ยเห็นไหม
ไอ้ความคิดบ้าๆแบบนี้น่ะ
โอ้โหมันจะบ้า
ครับผม
พวกเราไม่ทำอยู่แล้วค่ะ
เหรอครับ
ใช่ใช่
ประเทศชาติเขากำลังเจริญก้าวหน้าเพื่อจะเอาเงินภาษีมาใช้พัฒนาประเทศแต่มันกลับทำโอ้โห
สองข้อแล้วนะ
ในข้อที่ 3นะ
ข้อแล้วข้อที่สาม
สาม
ข้อที่3นี่ครับโอ้โหให้มันบอกให้ติดธงชาติเห็นไหมตรงเนี้ยเดี๋ยวมีธงชาติติด
ครับ
คือว่ามันเข้าใจว่าประเทศชาติเนี่ยเป็นของมันถูกไหมคุณจริยา
ใช่ใช่
ค่ะ
เรานี่ใช้สัญลักษณ์เวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยเราจะมีสัญลักษณ์คือธงชาติเพื่อให้รับรู้ว่าเราเป็นคนประเทศไทยเราเกิดเมืองไทยใช่ไหมครับแต่นี่มันบอกให้ติดเพื่ออะไรแบ่งสรรเขาเรียกแบ่งแยกกันออกมา
ค่ะ คือพูดง่ายๆไอ้พรรค ประชาธิปัตย์เนี่ย ประเทศไทยเท่ากับพรรคประชาธิปัตย์
โอ้โห
ครับ
พอไปอยู่ทางใต้ ประเทศไทยเท่ากับชวน
โอ้โห
ครับ
โอ้โห
ใช่ไหมครับ
นี่เอาอีกแล้ว ยุยงให้แตกแยกนี่โอ้โหเป็นแบบสุดๆจริงๆ
มันคือธงชาติเนี่ยมันเป็นของเราอยู่แล้วใช่ไหมคุณ
ใช่
ใช่
จริยา
ใช่ใช่
ของคนไทยทั้งชาติ
ทุกคนมีสิทธิ์ใช้แต่มาใช้แบ่งแยกคือเมื่อวานเนี่ยผมไปปราศัยที่ลาดกระบังนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
พอดีกำลังปราศัยกันอยู่เลยครับโอ้โหมันมีรถออกมาจากซอยเลยนะครับฟ้าบแล้วมีธงชาติมาเลยครับไอ้ฝั่งซ้ายเป็นธงชาติอีกฝั่งขวาเป็นธงสีฟ้า
ครับ
เอ๊ะมันอะไรเนี่ยเราก็รู้แล้วไอ้นี่มาแล้วแล้วทุกคนเขาทำไงนะครับเรามีสัญลักษณ์อะไรไหมครับเรามีบุรถไฟครับเราก็เป่าไล่เลยครับปูดูมันขับออกไปแบบนี่นะครับเพราะความที่ทำให้คนไทยเราแตกแยกนะครับเพราะไอ้เทพเชื่อเนี่ยพยายามจะทุกวิถีทางพยายามจะแบ่งแยกถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณแน่นะคุณเป็นคนชนกลุ่มน้อยนะครับคุณไปอยู่ที่อื่นดีกว่านะครับ
แววอวด ใช่ อ่า
แล้วมันมีอีกข้อหนึ่ง
ข้อที่สิบ
ครับ
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่นี่คือบอกไว้เลยนะครับ คือถ้าเจอท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีหรือคนเสื้อแดงหรือใครก็ได้นะ
ท่านไหน สสของพรรคเพื่อไทย
แล้วครับ ให้เป่าลูกหวีด
โอ้โห
ถูกไหมครับซึ่งเนี่ยคุณคิดมันเอาอะไรมาคิดใช่ไหมเมื่อล่าสุดเนี่ยคุณเห็นไหมไปเป่าใคร
ท่านจตุ
ฮะ
ฉายแสงโชติ
ไปเป่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ไอ้แก๊งเป่านกหวีดนี่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นคนแบบนี้นะก็มี
มันก็แล้วก็บอกเป็นผู้ดี
ออนง
คุณบอกเป็นผู้ดีไงเป็นผู้ดีได้ยังไง
ออนงกาญจนะชูศักดิ์
โอ้โห
แทนคุณจิตต่ำอย่างนี้
โอ้โห
ครับ
พุทธิพงศ์ปุณกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็ คุณเตี้ยหมาตื่น
โอ้โห
ดูดิเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดปี๊ด
เขาบอกเขาเป็นอะไรนะผู้ดีผู้ดี
คือพวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสสเนี่ย
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่เลือกพวกนี้เข้ามานะครับต้องประณามจริงๆว่าคราวหน้าที่ลงสมัครสสเนี่ยคุณอย่าเลือกเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือ เป็นการบ่งบอกว่าจริยธรรมที่เวลาคุณเรียนมาเนี่ยผมว่าคุณไม่ได้เรียนเลยคุณ
ค่ะ
ครับ
ต้องต้มกินเลยดีกว่าเรื่องจริยธรรมนะครับเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นคือแบบเสียหายมากครับคือ
ครับ
ค่ะ
เขาเป็นถึงระดับรัฐมนตรีคุณเป็นเป่านกหวีด
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเราเจอมั่งเนี่ยเราจะเอาโทรโข่งไปเป่าเหมือนกันถ้าเกิดเจอประชาธิปัตย์
ครับเราตอนนี้เรามีอาวุธประจำตัวเราแล้วคือมีกระดิ่งไล่วิญญาณพอดีผมไม่ได้เอามาเดี๋ยว
อาวุธมีอยู่แล้วใช่ใช่ ใช่ ครับ
มีกระดิ่งใช่ไหมครับแล้วเรามีปูรถไฟเพราะแล้วเราเจอกลุ่มพวกนี้ถ้าเรามาด้วยตัวเปล่าเนี่ยเราจะสู้เขาไม่ได้เขาจะปิ๊บปิ๊บปิ๊บเราถ้าเรามีเนี่ยปูดปูด
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวไอ้ม็อบนกหวีดเนี่ยอีกหน่อยก็สงบไปเพราะท่านผู้
เยอะ ครับ
ใช่
ชมค่ะเสียงนกหวีดตัวเดียวเนี่ยคลื่นเสียงประมาณ90เดซิเบลอะไรเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ครับซึ่งรับไม่ได้อยู่แล้วหูรับไม่ได้ครับ
คือ ใช่มันรับไม่ได้นะคะแต่ทีนี้หลายๆตัวเนี่ยมันเป่าแล้วเห็นเด็กวัยรุ่นเขาวิ่งออกมาจากหน้าม็อบนะเขาอุดหูแบบชนิดที่แบบ
ครับ ครับ ใช่ไหมขนาด
คือมันทนไม่ไหวอ่ะ
คือหูเนี่ยลูกหวีดเนี่ยนะผมจะบอกคือเวลามันเป่ามันปิ๊บเนี่ยมันวิ่งเข้าไปในรูหูเราเลยนะสอง
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ข้าง แล้วโดนบ่อยๆเขาจะหูอื้อแล้วอาจจะทำให้หูเสียนะครับพี่น้อง
เนี่ยแล้ว ที่สำคัญนะพี่ภัคเดชคือถ้าเกิดใครเลิกม็อบเนี่ยคุณไปแจ้งความจับคุณสุเทพได้เลย
ครับ
เพราะหูคุณดับครับ
ครับหูดับ
อ๋อ
ตอนนี้แล้วถามว่าคุณจะเอาเงินมาเยียวยาหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้นะคุณจริยา
ครับ
คือพูดง่าย
เรายังไม่ได้ เดี๋ยว
หูได้ยินสองข้างนี่นะ
เราให้ท่านผู้ชมเรื่องส่ง SMS ก่อนลืม
อ๋ อ
ท่านผู้ชมนะครับ SMS นะครับ
อ่า
412388 นะครับกรุณาติชมหรือว่าชอบอะไรรายการเรายังไงชอบคนไหนนะครับหรือติชมไม่ได้นะครับแต่
ค่ะ
ครับผม
ห้าม
ห้ามติ
ด่านะครับ
ห้ามติห้ามติ
ใช่ไหมครับคือ ชอบยังไงบอกยังไงจะเอารายการเราเป็นลักษณะแบบไงนะคุณจริยา
ค่ะ
เราจะได้จัดสรรมาเพลงนี้แล้วส่วนเมื่อกี้เนี่ยเพลงที่ผมจัดมาให้นะครับเป็นเพลง
อ๋อ
ต้องขอขอบคุณนะครับ เพลงสองมาตรฐานผมก็ยังไม่ทราบว่าใครร้องนะครับ
อ๋อต้องขอประทานไป
ถ้าขออภัยด้วยนะครับเอาแค่ขอขอบคุณ
มี พี่น้องที่เราดูทางรายการเนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ยเขาบอกว่าชอบมาก
ครับ
อ่า
นะครับเพราะว่าเรามีเพลงมีเบรกมีการให้ข้อมูลเพราะว่าเป็นเวลาการทานข้าวตอนเที่ยงอยู่แล้วด้วย
ครับ
ใช่เราเป็น
ครับ
ครับ
เพื่อนทานข้าวกับท่านทุกวันจันทร์
ใช่ไหมครับก็ทานข้าวไปด้วยก็ดูไปด้วยนะครับ
ดูไปด้วย
คืออยากแค่เราพูดเรื่องอะไรวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องม็อบลูกหวีดใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับหรือพวกสิ่งปฏิกูลทางรัฐธรรมนูญเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆพูดกันไป
ครับ ใช่ใช่
จริงๆแฟนคลับเราเนี่ยก็บอกนะบอกว่า
เรื่อยๆ
อีหนูเอ้ยป้านะดูทุกครั้งแหละที่หนูจัดเนี่ยนะที่111จัดหรือรายการที่
ครับผม ครับ
PNP จัดเนี่ยดูทุกครั้งแหละ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ SMS ไม่เป็นอ๋อเราก็ว่าไม่ว่ากัน
ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้อง
นั่งดู
ครับ
มาที่
เฉยๆ
ครับ
อิมพีเรียลลาดพร้าวครับ
ครับ
มีการสอนคอมพิวเตอร์มีสอนใช่
เลสไซเบอ
ใช่ครับ
ใช่ของท่านนายกอยู่แล้ว
ร์ที่ชั้น5 อิมพีเรียล
ครับ
ใช่ครับ
ลาดพร้าว
ไปได้เลยครับไปได้เลย
ไปได้ทุกวันค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นรูปทีละภาพไปเรื่อยๆนะแล้วก็มองตามภาพเดี๋ยว
ค่ะ
ใช่ใช่
ขอทางเทคนิคนะครับขอภาพทีละหนึ่งเรียงมาเรื่อยๆครับไม่ต้องนานละทีละหน่อยทีละหน่อยเพราะเรามีเกือบ30
ครับ
กว่าภาพ
วันนี้เรา
ใช่ใช่
<laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรครับอันนี้ต่อต้านใช่ไหมอันนี้ใครเป็นคนทำคุณจริยา
มี ต่อต้านปิดประเทศ
แสดงว่าพวกเราเนี่ยไม่ชอบในการที่ว่าพวกกระนะสุเทพพวกอะไรจะมาต่อต้านเนี่ยเราปิดประเทศเราตอนนี้เราประเทศเรากำลังจะเดินไปสู่อะไรนะครับไอประเทศอะไรนะเกี่ยวกับ
ครับ
ICC ใช่ไหมครับ
ใช่
เราจะมามัวมาสู้รบกันอะไรกับพวกนี้ไม่ได้แล้วนะคร
ครับครับ
ับเดี๋ยวเราต่อไปเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหม
เห็นไหมหูดับผมบอกแล้ว
หูดับใช่ไหมครับดูเด็กใช่ไหมเขาเป่ากันเนี่ยไอ้มงมาเทพเห็นไหมม็อบไม่ขีดคือมาเร็วเนี่ยมันก็ไปเร็วใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
พวกเนี้ยคือไปสร้างบรรทัดฐานที่ไม่ดีกับคนนะครับครับต่อไปเลยครับเห็นไหมเห็นดูเทพเป่าจนเห็นไหมเชื่อมั่นรัฐสภาเขาบอกว่าเขาเชื่อมั่นรัฐสภาแต่ทำไมเขาไปทำอยู่แถวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ ครับ ครับ
คือ
ล่ะครับ
เรียกร้องประชาธิปไตยแต่ไปเป่านกหวีดขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ทำไมไม่สู้ในรัฐสภาครับ เพราะอะไรครับเพราะสู้ไม่ได้ถูกไหมครับก็เลยไปเป็นอันธพาล
ค่ะ
ใช่ไหมช้านี่คุณได้ยินไหมที่ใครออกมาพูดอ่ะที่เป็นหัวหน้าพรรคเก่าอ่ะชื่ออะไรนะ
ท่านพิชัย
ที่ออกมาบอกว่าไอ้พวกอันธพาลเห็นไหม
ครับ
สนับพวกเดียวกันเห็นไหมเขาเคยเป็นทุกวันนี้พวกนี้มันไม่ยอมเชื่อ
ท่านเป็นถึงหัวหน้าพรรคแล้วก็บอกว่าให้กลับไปสู้กันในสภาดีกว่านะครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม คุณใช้ในระบบสภาเลยครับเพราะว่าคุณเชื่อมั่นในรัฐสภาวันนั้นเราไปสภาจำได้ไหม
ค่ะ
ที่คุณอะไรบอกมาจันคุณ
ท่านเจริญ
เจริญจันโกมลใช่ไหมช่วยฝากบอกเขาบอกว่าไงนะครับ
บอกว่าให้ ทุกอย่างให้เชื่อมั่นระบบรัฐสภา
แล้วไปทำอะไรที่ประชาธิปไตยล่ะครับดูเห็นไหมดูอ่านดูเนี่ย
แต่ถามว่า เขาสามารถชุมนุมได้ไหม
ได
สามารถ
ชุมนุ
้
ชุมนุมได้
มได้
ทำได้
ตามสิทธิ
ใช่ใช่ใช่
ครับ ใช่ครับ
ตามสิทธิของประชาชนที่จะเรียกร้อง
แล้วก็ที่ชุมนุมมาเนี่ยบอกว่าล่าสุดเนี่ยบอกว่าไม่มีอาวุธนะครับคือด้ามธง
นะ ครับ
แล้วก็ไม้แป๊บเนี่ยเห็นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยครับบอกว่าไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธอหิงสา
ครับ ครับ
นะครับแต่เห็นเมื่อวานซืนก็เห็นไล่ตีตำรวจแทบปางตาย
คือตำรวจเนี่ยเป็นเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว
ใช่
เพื่อเขาต้องการจะให้มีการปะทะพอปะทะขึ้นมานะอย่างกรณีที่ว่าที่บอกมีศาลเตี้ย
เป็นเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเคสเขาเนี่ยเข้าข่ายเป็นกบฏตามมาตรา 68 ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
และคดีอาญามาตราอะไรนะคุณสิริโชค 112 113 ใช่ไหม
113 ครับ
คุณสิริโชคอ่ะคุณสิทธิโชค
นี่เขาติดที่โชคครับ
ครับ 113
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ 113เนี่ยคดีพวกเนี้ยเขาเองเขาบอกว่าตัวเขาเองเขาบอกว่าเป็นการที่เขาทำมาแบบว่าใช้อารยะขัดขืน
ครับ ใช่ใช่
คือหมายความว่าสงบใช่ไหมครับแต่นี่มันไม่สงบแล้วครับพยายามปิดถนนอย่างเงี้ยคุณจริยาว่าผิดไหม
ครับ ครับ
อ๋อ
ต่อไปเลยครับเห็นไหมเนี่ยมัจจุราชชุดดำมาแล้วครับเดี๋ยวคุณอ่านตามเลยนะครับเนี่ยคือแก๊งเห็นไหมเนี่ยที่ลาออกสสกี่คนเห็นไหมครับเนี่ยยืนสลอนเลยเนี่ยสร้างความเดือดร้อน
ค่ะ ก็มี 9 คน
เห็นไหม
ครับ
คุณอ่านเลยครับ
นำโดย สุเทพ
เห็นไหมครับ
เทือกสุบรรณแน่นอนถาวรเสนเนียมสาธิตวงศ์หนองเตย
ครับ ครับ ครับ
วิทยาแก้วพรใด
ครับ
พุทธพงศ์ปุณกัน
ครับ
อิสระสมชัย
ครับ
ชุมพลจุลไสยเอกนัฏพร้อมพันธ์
ฮะ ครับ
ณัฐพลทีปะสุวรรณ
ครับ
ครับ
9 คน
ไอ้คนพวกนี้นะครับสร้างความเดือดร้อนใช่ไหมเพราะเขารู้อยู่แล้วไงเขาก็ต้องได้ถูกไหม
ฮะ ฮะ
เพราะว่าเขาลงใหม่เขาก็ต้องได้ใช่ไหม
เขาบอกสุเทพลาออกนี่มีนัยยะ
อ่าฮะ
อืม
อาจจะหรือเปล่าจะให้ลูกชายลงแทน
แน่นอน
อ๋อลูกชายเขาลงอยู่แล้วครับเขาลงอยู่แล้วเพราะว่าพื้นที่สุราษฎร์เขาทำอยู่แล้วทุกวันนี้ครับ
คือ เขาบอกเลยนะถ้า
เพราะว่าลูกชายเขาเจอคดีอะไร
เขาแพงครับ
อ่า
คืออย่างนี้ตัวเขาเองบอกว่าถ้าสมมติยิ่งลักษณ์ยุบสภา
ครับ
ใช่ไหมเขาจะไม่ไปเป็นสสอีกใช่ที่มันไม่ไปเป็นสสแต่มันจะไปเป็นรองนายกหรือไปเป็นนัดนายกก็ได้ใช่ไหมพวก
อ๋อ
อ่า
นี้มันมาโดยการ
อ๋อ
ใช่ใช่
แต่งตั้งนี่ครับ
ครับ
อ่า
รัฐมนตรีคือแผนไอ้ตื้นๆเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วไอ้เทือกเอ้ยใช่ไหมครับคุณบอกว่าตอนนี้เขาเรียกอะไรนะพยายามจะยกระดับมันยกไปเรื่อยเลยไม่เห็นเป็นไรแต่มัน
ใช่
แล้วค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งซ่อมล่ะ
ยกอยู่ได้นะ โอ้โหเท่าไหร่180 ล้านหรือว่า80 ล้าน
ครับ
เขาบอกว่าถ้าสสเขตนะ เขตละ10 ล้าน
โอ้โหเสียดายตังค์เอาเงินไปพัฒนาประเทศดีกว่าใช่ไหมครับเนี่ยคุณดูนี้
ครับ
ใครรับผิดชอบล่ะ
ไล่นายกกูเอามึงตายแน่วันที่20เจอกันแน่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญทำนะมึงเจออย่างนี้แน่นอนเลย
อืม
ถูกไหมเพราะว่าการกระทำแบบเนี้ยมันเป็นการที่สู้เขาไม่ได้ก็พยายามไปเล่นเขาต่างๆนายานานานะครับแล้วคุณคิดดูเห็นไหมเนี่ยดูเห็นไหมเดี๋ยวเทพมึงพลาดแล้วที่ตั้งม็อบนะคือการที่คือตรงนั้นนะเมื่อก่อนเป็นจุดยุทธศาสตร์ของเสื้อแดงใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วมันก็ไปฆ่าเขาตอนนี้มันก็ไปใช้สถานที่นี้
ครับ
ใช่ไหมวิญญาณคนเสื้อแดงเนี่ยรออยู่แล้วเทพเอ้ยใช่ไหมคุณจริยาไอ้โชคเห็นไหม
ครับ ครับ
จะผูกคอตาย
โอ้ยชื่อมันเหรอเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยลาออกแล้วมันชอบอะไรวะ <laughs> ไอ้เท่ไหมมีดาราออกมากันเต็มไปหมดเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมีภาพดาราให้เห็นมีทั้งดาราที่อยู่ฝ่ายเสื้อแดงมีทั้งดาราที่อยู่ฝ่ายไอ้ทางของไอ้สุเทพผมไม่เข้าใจพวกนี้มันเอาอะไรมาคิดแต่ดีนะคุณจริยามัน
ครับ
คะ
เปิดหมวกให้เราเปิดหน้าเห็นว่าคือคนนี้คือพวกไหนคือพวกไหนคือมันผมว่าไม่มีอะไรที่จะเล่นละเห็นไหม
คือ ครับ
เดี๋ยวมาดูนะมันพยายามเรียกคนมาแล้วคนก็บางครั้งก็ยังไปเชื่อมันนะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเชื่อมันได้ยังไงคุณเห็นไหมดูออกมาแล้ว
แต่ตอนเช้าๆม็อบเขาจะไม่มีผู้มี
อ๋อ
ไม่มี
คนเลยนะ
เห็นไหมเนี่ยผูกคอตายใช่ไหม
มีแต่เจ้าหน้าที่
ใช่
เห็นไหมถ้าบอกถ้าลงรัฐบาลไม่ได้ผมจะผูกคอตายโอ้โหแกเตรียมเลยนะเดี๋ยวเอาเชือกไปให้มันหน่อยไหม
ไม่แล้วก็ ครับ แล้ว เมื่อวานครับมีครูหนึ่งโรงเรียนคือถ้าเกิดคุณครูมาเองเนี่ยเราไม่ว่าเลย
ครับ
แต่ว่าแต่คุณคือแบบมาข้างชาติเกินครับเขียนที่ไหล่ข้างซ้ายว่าเป็นธงชาติแล้วก็เรารักในหลวง
โอ้
คือผมทั้งสามคนเนี่ยพิธีกรหรือว่าพี่น้องประชาชนคนไทยรักเท่าๆกับคุณ
ครับ ครับ รักเท่ากันหมดแล้วครับในหลวงก็เป็นของพวกเราหมดแล้วครับเพราะเรานะ
ใช่แล้วที่สำคัญ ตอนสุดท้ายปุ๊บเนี่ยมาให้สัมภาษณ์กับเด็กว่าอันนี้ลูกสาวคนโตลูกสาวคนเล็กถามว่ารักอะไรแล้วก็บอกว่าให้ลูกพูดตามที่คุณแม่พูดเนี่ยผมถามว่าคุณเอาสิ่งไม่ดีให้ลูกคุณตั้งแต่เล็กแล้วอ่ะครับ
ครับ ครับ นะ ครับ เห็นไหมเนี่ยดูรัฐบาลเราจะไม่ให้ระคายเคืองเบื้องพระคุณยุคลบาทเห็นไหมครับ
ยุคนละบาท
เราจะไม่สลายการชุมนุมนะท่านนายกแล้วก็พูดอยู่แล้วคือเราจะไม่เป็นเหยื่อมันหรอกครับถูกไหม
ครับ ใช่ใช่
ครั้งที่แล้วเนี่ยมันพยายามจะหลอกล่อให้เราเห็นไหมเนี่ย
อันนี้สำคัญที่สุดในภาพนี้ครับ
แต่ภาพนี้แก้รัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของรัฐสภานะครับไม่ใช่อำนาจของตุลาการทั้ง9คนนะครับพี่น้อง
ครับ ใช่ใช่ครับ
คืออำนาจทั้งหมดที่ต้องมาจากประชาชนนะครับรัฐสภานี่มีหน้าที่คือแก้ไขหรือเพิ่มเติมกฎหมายได้นะครับ
ข้างล่างนี่เห็นสองสิ่งด้วยนะครับ
ครับอันนี้ผมเป็นคนทำเอง <laughs> ใช่ไหมคือเป็นโลโก้ไว้ก่อนแล้วครับเพราะว่ามันเราจะได้รู้ว่าใครทำเวลาเขาฟ้องก็จะได้ฟ้องได้ถนัดใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยจริงๆเนี่ยทำไมหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยดูมันบิดเบือนไปหมดเลยนะศาลรัฐธรรมนูญก็ทำอะไรก็ไม่
นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าเทพเนี่ยเขาบอกพวกเราท่านนายกทักษิณอะไรโกงกินประเทศแล้วดูเขาเลยครับเห็นไหมโกงสปก 4-01 นี่มันชัดเจนเลยของเรานี่มีแค่ท่านนายกแค่ไปเซ็นอะไรนะภรรยาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ
แล้วนั่นก็เป็นแค่คดีการเมือง
เอ๊หรือว่าไอ้พวกที่อยู่หน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อตอนกลางคืนที่ผ่านมาเร็วๆเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนี้
ครับ
โอ้ยเขา
คือเขาโดนปิดหูปิดตาหมดแล้วครับ
คือเขาคล้ายๆว่าพยายามยัดเยียดให้ความเกลียดอะไรนี่ถือเป็นเรื่องเล็ก
ครับ
คือโกงแบบนี้จะเป็นธรรมดาโกงเขาโกงอะไร
อ๋อใครก็โกงได้
ถือว่าคือเจตนาลงสปกเนี่ยเขาให้คนจนใช่ไหมแล้วก็เกษตรกรไปไหนได้มันเอาคนรวยไปทำเป็นเขาทั้งเขาเลยเขาแพงก็เห็นไหมแล้วไปทำเป็นรีสอร์ท
ครับ เป็นญาติพี่น้องหมด ครับ
ที่มานี่ต่อเห็นไหมคุณดูสายมันเอียงไหมน่ะ
ครับ
เห็นไหมดูเนี่ย
ตาช่างเอง
ตาช่างเอียงเห็นไหมเนี่ยพยายามเสื้อแดงนี่พยายามจะยื้อก็ไม่พอมันแค่สองคนเห็นไหมน่ะดูแต่ยื้อ
ครับเพราะว่าข้างบนนี้นั่นน่าจะเป็นพี่น้องผู้ชุมนุมที่ยังติดคุกอยู่มั้งครับเนี่ย
ใช่ไหมครับ
พยายามจะดึงลงมาให้เท่าๆกันจะได้หลุด
คือตอนเนี้ยคนที่ผมน่าสงสารที่สุดคือพวกที่อยู่ที่เพื่อนพวกเรานะครับที่ติดคุกอยู่ตามเรือนจำต่างๆนี่ครับแทนนี้เขาจะได้ออกกลับไม่ได้ออกเห็นไหมครับ
ครับ ครับเนี่ย
เนี่ยแหละครับดูนี่เอาพวกนี้ไปเข้าบ้างไหม <laughs> เอาแบบนี้ดีไหมเนี่ย จะได้ balance
ครับครับ
ใช่ไหมครับต่อไปนี้มันจะได้พอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมามันจะได้ คุกมันจะได้คึกคักไงเพราะทุกวันนี้มันจะมีแต่ฝ่ายแดง
ใช่ ครับ
แล้วฝ่ายเหลืองฝ่ายอะไรไม่เคยมีนี่เจอแก๊งนี่ครับแก๊งนกหวีด
เนี่ยแก๊งวี ที่ทางคุณพี่จริยาบอกอยู่เมื่อกี้เนี่ยครับ
นี่ครับเอาเลยคุณจริยาเอาทีละคนเลยเย็นนี่
คุณออนอนงเนี่ย
อย่างคนเนี้ย
ไม่น่าเชื่อเนี่ยดูสิแต่งตัวดูดีเชียวนะ
เป็นถึงด็อกเตอร์เลยนะครับเนี่ยครับ
โอ้แล้วทำไมทำพฤติกรรมเขาเรียกต่ำช้าใช่ไหมครับกรณีแบบนี้ไม่ควรมาเป็นหนึ่งระดับแบบเขาเรียกเนี่ยด็อกเตอร์ใช่ไหม
ค่ะ
ครับเป็นด็อกเตอร์
แล้วเอาสมองอะไรมาคิดเนี่ยมาเป่าลูกหวีดเนี่ยเห็นไหมแล้วไปเป่าไล่คณะรัฐมนตรี
ครับ ว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
ว่าการกระทรวงศึกษาใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ครับ
มาเป่าไล่สุภาพบุรุษ111
แล้วเขาว่าเนี่ยมันมาไอเตี้ยมาด้วยใช่ไหม
ใช
มาหมดครับเตรียม
่
โอ้โหพวกนี้จะพยายามจะเรียกร้องความสนใจนะครับ
มาครับ
ค่ะ
คนเราพวกนี้เขาไม่สนใจอะไรอยากเป่าไปครับ
ไอคนที่หันหลังนี่คือคนที่เป็นผู้ติดตามของพี่เทือกเนี่ย
ครับ
ครับ
โอ้ยครับ
ที่ถือปืน
ใช่ครับโอ้ที่มันมีปืน
M16
ที่ปืนใช่ไหมที่เข้าสภาว่าปืนเข้า
นะนี่นะ
ค่ะ
ไม่ได้แต่เขาว่าเข้าไปได้
ใช่ เขาก็เป็นหนึ่งใช่ไหมที่ออกที่ลาออกมาจากสสซึ่งมาสู้กับ
ใช่ใช่
เทพเทือกใช่ไหมเพราะเป็นผู้ติดตามมันก็ตามกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มาพูดถึงตันใช่ไหมที่กรณีที่เทพเทือกมาด่าตันเนี่ยพวกเขาไม่เอาด้วยเขาเรื่องอะไรจะไปหยุดงานใช่ไหมเขาธุรกิจของเขาดีอยู่แล้วอ่ะแล้วอยู่ดีๆพอเขาโวยวายมาก็ไปด่าเขาเ
ครับ
โอ้ยแต่บนเวทีเขาไม่ได้ด่าตันอิชิตันนะคะเขาด่าตันโออิชิ
ห็นไหม แต่คนละคนกันใช่ไหม
คือจำไม่ได้ทีนี้
ด่าผิดคนใช่ไหม
ครับคือข้อมูลความจำไม่ได้แล้วเพราะว่าโดนเสียงนกหวีดแล้วเลือนไปหมดแล้วครับ
เห็นไหมเห็นไหมคุณดูเนี่ยเห็นไหมตันก็เห็นไหม
ครับเนี่ย ศุกร์นี้ ไม่ไปม็อบราชดำเนิน
นะไร้สาระ
ไร้สาระเสียเวลา
ตันครับผมเห็นไหมเขาเองอ่ะเขาอยู่ตรงฝ่ายประชาธิปไตย
ครับผม
ชัดเจนเลยนะ
เขาไม่มาโง่หรอกใครจะด่าเขาเขาพวกนี้ตันเนี่ยเขาอยู่สบายเขาทำงานให้กับสังคมด้วยไหม
ชัดเจนครับ ครับ ครับ
คือจริงๆเราไม่รู้ว่าเขาอ่ะอยู่ฝั่งแดงหรือเปล่า
มีนะ ผมก็ไม่ทราบว่าตัน
แต่ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับคุณคุณก็ผลักให้เขามาอยู่
ที่
ใช่
ผลักไม้อยู่ฝั่งแดงหาว่า
ใช่
มาเราก็ยินดีต้อนรับ
ไปช่วยฝ่ายนั้นจริงตันนี่ไม่ใช่นะเขาเป็นคนแล้วนะนี่ดูเทพเทือกพฤติกรรมสันดานมาอีกแล้วใช่ไหมครับชอบแย่งเมียเพื่อนตอนนี้แม่มาดูไหมเอ้ยมองอะไรอ่ะ
ครับ
พี่เทือกมองอะไรอ่ะ เห็นไหมเขาเห็นสาวๆไม่ได้แตงโมนี่อาจจะเหมือนกันใช่ไหมใครจะไปรู้ใช่ไหม
เอาอง
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยดูพฤติกรรม ใช่ไหม
เดี๋ยวเรา
เนี่ย เดี๋ยวไล่เดี๋ยวให้หมดเวลาไปเลยแล้วกันเดี๋ยวหมดต่อไปแล้วจะข่าวนะแล้วน้องไล่ไปเรื่อยๆแต่นี่อีกคนหนึ่งเห็นไหมพวกดาราที่ออกมาเล่นงานเขาอะใช่ไหมพวกเนี้ยบ้าใช่ไหมครับคือเป็นดาราก็ควรจะเป็นกลางถูกไหมคุณจริยาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยไอ้ที่แค้นเขาเพราะอะไรเพราะว่ามีปัญหาเรื่องหนังเรื่องอะไรนะไอ้ที่ว่าชุดหนังที่ตอนนี้ก็โดนแบนนะ
เนี่ย ครับครับ ครับออกไม่ได้ครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเขาก็เลยโกรธแค้นแล้วที่ไปคิดว่าเป็นรัฐบาลทั้งที่ออกมาชี้แจงแล้วเนี่ยสองก็เลยเข้าไปเต็มที่เลยสองคนเนี้ยเนี่ยเสียเลยไหมเนี่ยโตโน่เห็นไหม
อ๋อ ยังไม่ฝักใฝ่ใด
เร็วๆเลยเนาะผัดไปเร็วๆเลยใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยนี่แก๊งนี่แก๊งที่ออกมาสู้กับพวกนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่อันนี้ครับแตงโมเนี่ยผมเสียดายนะเด็กคนนี้นะคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปเชื่อเขาเห็นไหมเนี่ยดูเห็นไหมผู้หญิงแบบนี้เดี๋ยวตัวแทนคนดี
ครับ
เห็นไหมเนี่ยอันนี้นี่คนดีของเรา
นี่
ใช่ไหมฮะนี่ออกมาพูดเดี๋ยวกล้าพูดเห็นไหมเนี่ยน้องพูดถูกแล้วเห็นไหมดูหนุ่ยกบนะร่วมต้านม็อบนกหวีดใช่ไหมครับเห็นไหมดูเห็นไหม
เนี่ย ครับ ครับ
นี่ตอนหลังมาเนี่ยเขียนเสือให้วัวกลัวนี่ของโอ๊คใช่ไหมโอ๊คพันทองแท้นะครับนี่เป็นภาพสุดท้ายแล้วครับเห็นไหมแล้วมี
ครับ อันนี้เมื่อคืนครับล่าสุดว่าจะลอยอันไหนดี
เมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับอันนี้ดีมากเลยเดี๋ยวเราจะเบรกกันก่อนใช่ไหมครับ
มีหลายกระทงอยู่
เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะท่าน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่อีกทีนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้อง
ผู้ชมคะ